สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิว เรื่องอริรักลิขิตใจนะคะสำหรับใครที่กำลังตามหาซีรีส์ สองพันยี่สิบห้า เรื่องนี้จะบอกว่าเป็นเรื่องที่สนุกมาก เป็นแนวแบบดราม่าสงครามโรแมนติกอะไรประมาณนี้นะคะ โดยรวมแล้วแบบเคมีเข้ากันสุดๆเลยค่ะ พระเอกพระนางฉลาดมากโหดกันทั้งคู่ ตอนแรกๆนะคะแบบ พระเอกกับนางเอกก็จะเป็น ศัตรูตรงข้ามกันนะคะ ศัตรูที่ทำสงครามด้วยกัน จนวันหนึ่งพระรองนะคะ ยิงนางเอกตกหน้าผาทั้งที่เป็นคู่รักกัน แล้วก็พระเอกก็ได้ช่วยชีวิตนางเอกเอาไว้ หลังจากนั้นก็อยู่ด้วยกัน จนแบบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน หลังจากนี้ก็ให้ทุกคนไปดูเองนะคะ สามารถดูที่ได้ไอชีอีนะคะทุกคน